สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนมาเมืองนะครับผมในที่สุดมะม่วงก็ได้ไปเที่ยวที่ประเทศไทยแล้วนะครับผมมะม่วงมันดีใจมากเลยนะครับผมตั้งแต่มะม่วงกลับมาที่ญี่ปุ่นแล้วนะครับมะม่วงไม่ได้ไปประเทศไทยสักครั้งเลยนะครับผมมะม่วงกลับมาที่ญี่ปุ่นเมื่อปี2020เดือน9นะครับผมนะหนึ่งปีครึ่งเนี่ยนะครับมะม่วง คิดถึงประเทศไทยมากจะตายเลยนะครับผมแต่ครั้งนี้ มะม่วงก็จองตั๋วเรียบร้อยแล้วนะครับผมเพื่อนๆเนี่ยครั้งนี้นะครับตั๋วเครื่องบินสายการบินไทยนะราคามันถูกมากนะครับไปกลับจากคันไซนะครับโอซาก้าถึงสุวรรณภูมิเนี่ยไปกลับนะครับผม ไม่ถึง 50,000 เยนนะ 48,000 เยนเท่านั้นนะครับถ้าจะแลกเป็นไทยนะครับก็ประมาณ 12,000 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมทุกคนถูกมากใช่ไหมแล้วก็อันนี้นะครับรวมกระเป๋าเดินทางด้วยนะครับ20 กิโลด้วยนะเห็นราคาปุ๊บมามันก็รีบจองเลยนะครับผมเพราะว่ามันคิดถึงจะตายมันไม่ไหวแล้วนะครับทุกคนมันคิดถึงบรรยากาศคิดถึงเพื่อนคิดถึงอาหารไทยอะไรนู่นนี่แล้วก็อยากจะกินข้าวเหนียวมะม่วงด้วยนะทุกคนตอนนี้มะม่วงอร่อยและถูกใช่ไหมไม่ใช่มะม่วงนี้นะมะม่วงเป็นผลไม้นะครับผมอร่อยและถูกใช่ไหมครับผมก็เลยนะครับมะม่วงจองตั๋วเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็โชคดีมากเลยนะครับผมคือมะม่วงเนี่ยฉีดวัคซีน3ครั้งเรียบร้อยแล้วนะครับโมเดอร์นาทั้งหมดเลยนะครับผม แล้วก็เห็นเว็บไซต์ของสถานทูตแล้วเนี่ยนะครับทุกคนคนที่ฉีดวัคซีน3ครั้งนะครับผมไปประเทศไทยแล้วก็ไม่จำเป็นต้องกักตัวนะครับผมแล้วก็พอกลับมาที่ญี่ปุ่นแล้วนะครับถ้าจะมี PCR นะครับเป็น negative เนี่ยนะครับก็ไม่จำเป็นต้องกักตัวด้วยนะครับผมทั้งประเทศไทยและประเทศญี่ปุ่น นี่แหละก็ต้องไปใช่ไหมแล้วก็ราคาตั๋วเครื่องบินก็ถูกมากไม่มีทางไม่ไปเลยเนาะทุกคนงั้นก็มามันจะเตรียมของเพื่อที่จะประเทศไทยนะครับผมทุกคน คราวนี้นะครับจะไปถ่ายคลิปอะไรนู่นนี่นะครับผมมันก็เลยนะครับมีกล้องนะครับผมมีไมค์นะครับแล้วก็มีอันนี้นะครับก็คือ Insta 360นะครับผม แล้วก็แน่นอนมี iPad อะไรนู่นนี่นะครับทั้งหมดอยู่ในนี้คราวนี้จะไปวิ่งกับเพื่อนด้วยนะครับก็เลยรองเท้าแล้วก็เสื้อวิ่งด้วยนะครับผมเพื่อนๆนะครับที่นี่คือที่เก็บของเกี่ยวกับประเทศไทยนะครับผมทุกคนให้ไม่มีมะม่วงมี แน่นอนยาดมนะครับผมแล้วก็มีพวกมาม่ายำยำอะไรนู่นนี่นะครับผม แล้วก็นะครับมีพุ่มปุ้ยน้ำปลาซอยซอสอะไรนู่นนี่นะครับผมเดี๋ยวคราวนี้มาม่าจะไปที่ไทยเราก็ซื้ออะไรเพิ่มมาวางที่นี่นะครับผมเพื่อนๆท่านตารอเลยนะครับว่ามาม่าจะซื้ออะไรกลับมานะครับ ที่เหลือก็จะใส่ PC อะไรนู่นนี่ ก่อนที่จะออกจากบ้านนะครับผมเฮ้ยตื่นเต้นแล้วอ่ะ ถึงคันไซ国際空港คิกส์ได้เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเฮ้ยตื่นเต้นอ่ะ ดีใจมาก やばいร้องไห้เลยอ่ะ ในที่สุด อ่ะเช็คอินดีกว่าทุกคนนะครับนี่บรรยากาศของ departure นะครับของ international นะครับผมทุกคน ยังโล่งอยู่นะครับผมแต่ว่า ถ้าจะเทียบกับเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะครับทุกคนคงเยอะขึ้นเยอะเลยนะครับ เมื่อปีที่แล้ว โล่งเลยไม่มีใครเลยจริงๆ แต่ตอนนี้มีคนอยู่นะจะดีใจ เช็คอินดีกว่า โอ้ยถ้าจะคิดว่าจะได้ไปประเทศไทยแล้วก็แบบ ลงไป ไหนวะแต่ว่าก็มีกรุงเทพด้วยเนาะ ดี โอเคไปดี ใจเย็นๆก่อน มัน อธิบายความรู้สึกไม่ถูกอะ โคตรดีใจ อ่ะ มันใจเย็นๆก่อนใจเย็นๆก่อนเช็คอินก่อน9時15分อ๋อต้องรออีก30นาทีอะทุกคน โอเค หาอะไรของกินก่อนดีกว่าหิวเลยไป อันนี้บรรยากาศ domestic นะจ๊ะทุกคนตอนนี้เวลา เห็นไหม <laughs> เห็นปะ9:53นะครับผม ก็คนไม่เยอะนะครับผมทุกคน domestic ก็มันน้อยกว่าแต่ว่า domestic เยอะกว่า international เนาะ ดี นะครับ ในสมัยก่อนเนี่ยแมคโดนัลด์โคนเต็มเลยอะไรเนี่ยเนาะแต่ตอนนี้มีที่นั่งว่างอยู่จ้ะอ่ะไปดูโอมิยาเกะกันไหม โอมิยาเกะของฝากจ้า เพื่อนบ้านชอบโอมิยาเกะของโอซาก้าอันไหนมากสุดพิมพ์คอมเมนต์มาให้หน่อยได้ไหม เนี่ยมีหลายอย่างเลยนะเนี่ย แต่ของหวานหรือของกินที่สามารถซื้อ ไปมาตอนไปที่ไทย สมัยก่อนผมซื้ออะไรกลับบ้านนะ แต่ว่าอันนี้ซื้อไปเยอะนะยาสึฮาชิเนี่ย คือของหวานของเกียวโตเนาะข้างนอกเป็นโมจินะครับผมแล้วก็สามเหลี่ยมแบบนี้แล้วก็ข้างในก็จะมีตัวแดงมีหลายรสชาติอันนี้ก็จะเป็นมัทฉะอันนี้ตัวแดงหวานอันนี้เป็นอิจิโกะ อันนี้งาดำเป็นต้น Black Thunder ทุกคนเคยกินไหมเนี่ย Black Thunder เนี่ยโคตรอร่อยนะ แล้วก็มีมัทฉะด้วยสมัยก่อนไม่มีนะจ๊ะนี่รสใหม่รสใหม่ คือ อันนี้ถ้าจะคนไทยชอบมากก็ดีใจมากนะอันนี้ก็คือ <coughs> พุดดิ้งโคเบนั่นเองนะจ๊ะทุกคน เนี่ยมะม่วงมาจากจังหวัดเคียวโกะซึ่งโคเบเป็นเมืองคนในจังหวัดเคียวโกะนะครับผมถ้าเพื่อนๆนะครับชอบพุดดิ้งเนี่ยมะม่วงก็ดีใจมาก เฮ้ยอันนี้คือเกสโด นี่นะครับทุกคนอันนี้ก็คือของโคเบนั่นเองนะครับที่แบบว่า เรียกอะไรข้างนอกเป็นคุกกี้บางๆนะครับแล้วก็ข้างในเป็นชีสนะครับไม่รู้คนไทยเขาเรียกจะโกฟูหรือเปล่านะแต่คนญี่ปุ่นจะเรียกกับโกฟูหรืออะไรเนี่ยนะครับ <laughs> เฮ้ย อันนี้ร้านอาหารนะครับ food court นี่เลยชั้นที่3นะครับผมคือร้านก็เปิดนะครับผมแต่ว่าบางร้านก็กำลังปิดอยู่นะครับผม แล้วก็ตอนนี้นะครับทุกคนอาจจะเช้าเกินไปนะครับผมก็เลยร้านยังปิดอยู่นะครับ <laughs> โอเคขึ้นไป เย้ทุกคนได้แล้วนะครับผมแล้วก็นี่เป็นบรรยากาศต่างกับข้างในนะครับผมหลังจากทาง immigration แล้วนะครับผมก็ประมาณนี้แหละร้านแบบ เศร้าเนาะแบบปิดหมดเลยอ่ะ <laughs> ไม่มีร้านที่แบบเปิดให้ พนักงานไม่ใช่ลูกค้าซื้ออะไรเนาะ ยังไม่ได้ฟื้นฟูกับโคโรนาเท่าไหร่นะครับผม จำนวนบินก็แบบโคตรน้อยเลยอ่ะ พื้นที่จะไปก็ฮานอย ปารีสโซลกรุงเทพมะนิลาลอสแอนเจลิสแล้วก็สิงคโปร์นะครับผมน้อยจัง แค่นี้แหละนะครับผม นะแต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยก็คือมันเป็นไม่มีบินที่ไปตามประเทศเป็นสูงเลยนะก็เลยแบบดีขึ้นนิดนึง แต่ว่ามันน้อยแต่ว่ามีสายการบินไทยนะครับบินออกจากโอซาก้าด้วยมันโคตรดีใจนะครับผมทุกคนขอบคุณประเทศไทยมากๆนะครับผมเดี๋ยวหาอะไรกินดีกว่า นึกว่านะครับ ที่เนี่ยมีร้านเปิดที่ ร้านอาหารอะไรต่างๆเปิดให้ซื้ออะไรเนี่ยแต่แบบ น้อยขนาดนี้ ไม่รู้ว่ามีอะไรที่ซื้อได้หรือเปล่านะ อ่ะลองหาดูนะจ๊ะ ร้านปิดหมดเลยนะครับผมทุกคน นะครับสำหรับใครที่จะมาที่ นี่ก็แนะนำว่าจะซื้อล่วงหน้านะครับผมทุกคนสมัยก่อนเนี่ยก็จะมีร้านคาเฟ่อะไรต่างๆใช่ปะ ไม่มีเลยมีแต่ อะไรจิโดฮัมไบกีเท่านั้นเลยนะจ๊ะทุกคน ทำไงดีวะ <laughs> ไม่มีของกินเลย นะครับมีทุกคนนะครับมีอันนี้นะครับรบกวนนะครับเป็นลาวน์นะครับผม นี่สำหรับใครที่นะครับมี credit card พวกนี้นะครับสามารถใช้บริการของลาวน์ที่นี่ได้นะครับผมแต่ ไม่ฟรีนะผู้ใหญ่นะครับ 1,100 แล้วก็เด็กก็จะ550นะครับผมทุกคนนี่รวมภาษีนะจ๊ะ แบบนี้ โอเค ทุกคนนะครับเจอร้านหนึ่งนะครับที่เขาเปิดนะครับผมอันนี้ ทาคาราโตมิที่ของขายของ อะไรวะของเล่นนะครับผม <laughs> สุดยอด โอเคทุกคนนะครับอันนี้สำหรับใครที่หิวข้าวเนี่ยก็จะขายของกินนะครับมีทั่วอันนี้นะครับทุกคนก็จะมีขนมปัง <laughs> แล้วก็ขนม นะครับผมแล้วก็ช็อกโกแลตด้วยนะครับผม เมื่อนะครับเดินไปไปมามาแล้วนะครับเดินไปเดินมาอะไรเนี่ยเจอแต่ที่นี่ที่เดียวเลยเบอร์6นะครับเบอร์6เห็นปะเบอร์6นี้ก็จะมีชื่ออันนี้นะครับผม อ่ะซื้อบาร์มคูเฮนดีกว่าเพื่อที่จะแก้หิวนะครับผมทุกคน เบอร์9ดีกว่า เพราะว่า9เนี่ยความหมายดีในภาษาไทยนะครับผมก้าวหน้านะครับผมชอบมากเลย โอเค เกตโต เตรงมีภาษาไทยด้วยแท้ น่ารักดีอ่ะ
ました。どうぞいってらっしゃいませ。
お願いします。
はい。失礼いたします。ありがとうございます。大変お待たせいたしました。
はい、ありがとうございます。
いってらっしゃいませ。どうぞ。
ได้แล้วทุกคน ขึ้นเครื่องบินแล้วนะ โคตรดีใจ เจอกันที่ประเทศไทยนะจ๊ะทุกคน ดีใจเวอร์ สวัสดีครับ44ครับผม ครับผม40คีครับขอบคุณครับ เย้ เย้ <laughs> ครับผมครับ ขอบคุณครับผมครับ นี่นะครับทุกคนบรรยากาศในเครื่องบินนะจ๊ะ คน ประมาณนี้แหละ น้อยกว่าที่คิดนะสบายเลย
แนะนำต่อไปนี้ค่ะ For your own, we hope you enjoy and have a pleasant flight.
เนี่ยดีใจมากเลยที่เพื่อนเพื่อนคอมเมนต์มาเยอะนะครับผมแล้วก็ผมชอบคำว่า Welcome back to Thailand นะครับยินดีต้อนรับกลับมาที่ไทยอะไรเนี่ย
ท่านผู้โดยสารครับขอเรียนให้ทราบว่าท่านต้องสวมหน้ากาก
ชอบคำนี้มากเลยทุกคน
หรืออุปกรณ์ป้องกันใบหน้าบริเวณจมูกและปากตลอดเที่ยวบิน
ท่านผู้โดยสารคะการบินไทยได้นำท่านมาถึงท่า
ขั้นตอนในการเข้าประเทศ step แรกนะครับทุกคนก็คือโชว์ Thailand Pass นะครับเคาน์เตอร์เมื่อกี้นี้แหละ เขาก็ มันเช็คชื่อนะครับตรงกับพาสปอร์ต ไหมอะไรเนี่ยนะครับไม่ได้เช็ครายละเอียดขนาดนั้นนะครับผมทุกคนใช้เวลามันแป๊บเดียวนะครับเราก็ผ่านแล้วนะครับอ่ะขั้นตอนต่อไปนะจ๊ะ โอ้ยดีใจมากเลยอ่ะทุกคนได้เห็นคำว่า King Power คิดถึง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ โอเคเข้าประเทศไทยแล้วนะครับทุกคน เนี่ยตอนที่ยื่นเอกสารเนี่ยนะครับคือมาเมื่อเนี้ยเขียนภาษาไทยด้วยแล้วก็เขาคงก็เฮ้ยทำไมถึงเขียนภาษาไทยหรออะไรเนี่ยเรียนยากไหมอะไรนู่นนี่นะครับแล้วคุยเป็นสนิทกันสนุกมากเลยอ่ะ <laughs> ดีใจ โอเคได้กระเป๋าเดินทางเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเฮ้ยโคตรดีใจเลยอ่ะ เฮ้ยแล้วคราวนี้นะครับมันจะอยู่ถึงวันที่22เดือนหน้านะครับผมแล้วก็ส่วน1เดือนนี้แหละแล้วก็1เดือนนี้นะครับมันจะไปนู่นไปนี่นะครับผมไปหาเพื่อนด้วยแล้วก็ไปเที่ยวด้วยแล้วก็ไปทำงานด้วยนะครับผมทุกคน ก็เลยนะครับแล้วก็ฝากติดตามช่องมะม่วงด้วยนะครับผมอัปเดตเรื่อยๆนะครับโอเคเจอกัน ประเทศไทยรักมากจุ๊บจุ๊บ แอร์พอร์ตลิงก์ คิดถึงจะตายเลยทุกคน อันนี้ออก ดีใจเวอร์ เฮ้ยแบบกรีนประเทศไทยเลยทุกคน <laughs> แบบกรีนอะไรก็ไม่รู้ผักชีมั้งน้ำปลามั้ง <sighs> มันเป็นโอจิซึกุมากเลยทุกคน ดีเวอร์ ชอบมาก โอเคไปพญาไทคนเดียว45 บาท หนึ่ง เอ้ยคิดถึง15 บาทเลยอะทุกคนอื้อหือโอ้ไม่ <laughs> คิดถึงมากเลยอ่ะสุวรรณภูมิพญาไท ราชปรารภมักกะสันรามคำแหงพม่า บ้านทับช้าง ลาดกระบังและสุวรรณภูมิ ประเทศไทยโคตรสวย ถึงพญาไทแล้วนะทุกคนโคตรร้อนวันเนี้ยแบบคิดถึงความร้อนของประเทศไทยเลยทุกคน โอเคโอเคงั้นก็ขึ้น BTS ไปดีดีกว่า